ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นคนเล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการอย่าฝืน คืนรักเธอกลับไป เก็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันโง่เอง รู้ว่าต้องตัดใจทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบันส่วนฉันนั้นเป็นอดีต กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำเป็นรักก็จากกันไป จะไม่ร้องไห้ฉันขอสัญญา จะไม่ร้องไห้ให้เสียน้ำตา หลับสักที <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้น้องเพชรพลอยและพี่ลูกเดืองด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ